หนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่กรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา เขากำลังจะขึ้นรถมุ่งหน้าไปยังเมืองชายทะเลที่เคยถูกขนานนามว่า เป็นสวรรค์ของนักเดินทาง นั่นคือเมืองสีหนุวิลล์อันเลื่องลือนั่นเอง ระหว่างเดินทางไปเขาเล่าว่ากลิ่นบนรถบัสทำให้คิดถึงช่วงชีวิตตอนอยู่เกาหลี สมัยยังเป็นทหารที่ได้กลับบ้านพัก มันคือกลิ่นของอิสรภาพ แต่ครั้งนี้กลับต่างออกไป เพราะปลายทางคือเมืองที่กำลังถูกพูดถึงในแง่ พื้นที่ต้องห้ามและความไม่ปลอดภัย เมื่อรถเคลื่อนเข้าสู่ทางด่วนใหม่ เขาบอกว่านี่คือถนนที่สร้างจากเงินทุนจีน เส้นทางที่ทำให้การเดินทางสู่สีหนุวิลล์สะดวกขึ้นมาก แต่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์แรกของการที่จีนเข้ามาครอบครองเมืองนี้แทบทั้งหมด ทั้งป้ายโฆษณา ภาษา อาคาร และการใช้ชีวิต เขาเล่าว่าสีหนุวิลล์ในอดีต คือเมืองชายฝั่งอันสงบสุข ที่นักเดินทางจากยุโรปและทั่วโลกนิยมมาเที่ยว มีเกาะรงเป็นจุดหมายยอดฮิต น้ำทะเลก็ใส ผู้คนก็เป็นมิตร แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนหลังโครงการ One Belt One Road ของจีนเริ่มต้นขึ้น กลุ่มทุนจีนมากมายก็หลั่งไหลเข้ามาลงทุนในเมืองนี้ โดยเฉพาะในธุรกิจคาสิโน ในจีนแผ่นดินใหญ่ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่ไม่ใช่กับกัมพูชา ผลคือ เกิดคาสิโนเป็นร้อยๆ แห่งรอบเมืองนี้ และคนจีนจำนวนมากย้ายเข้ามาเปิดกิจการทำงานสร้างตึกสูง แข่งกันรวย ตอนนั้นใครๆก็คิดว่าเมืองนี้กำลังเข้าสู่ยุครุ่งเรืองสุดๆ แต่แล้วเมื่อโควิดมาถึงทุกอย่างก็พังยับลงในพริบตา นักท่องเที่ยวหายหมด คาสิโนปิด ไม่มีคนมาเล่น ไม่มีรายได้ แต่ตึกก็ยังอยู่ เจ้าของจึงเริ่มหันไปทำคาสิโนออนไลน์เพื่อหาเงินต่อ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหม่ที่น่ากลัวกว่ามาก เมื่อธุรกิจในเมืองล้ม คนบางกลุ่มเริ่มใช้ตึกร้างทั้งหลายในเมืองเป็น ฐานปฏิบัติการหลอกลวงออนไลน์ อาคารที่เคยเป็นโรงแรม กลายเป็นที่ควบคุมคนงานจากหลายประเทศ เช่น เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย หรือแม้แต่คนเกาหลีเอง พวกเขาถูกล่อลวงมาว่าจะให้ทำงานง่ายๆ เช่น การแชทขายของ หรือทำการตลาดออนไลน์ ได้เงินเดือนสูง งานสบาย แต่พอถึงที่จริง ถูกยึดพาสปอร์ต โทรศัพท์ และถูกขังให้ทำงานหลอกลวงออนไลน์ หลายคนถูกบังคับให้ส่งข้อความหลอกเหยื่อ เช่น ลงทุนแล้วรวย กู้เงินง่าย แชทหาคู่ ทั้งหมดถูกสั่งจากคนเบื้องหลังที่คุมเรื่องพวกนี้ อยู่ในตึกไหนสักแห่งในเมือง ธุรกิจหลอกลวงออนไลน์ของที่นี่ค่อยๆ ขยายจนกลายเป็นเครือข่ายใหญ่ บางตึกถึงขั้นมีรั้วลวดหนาม มีกล้องวงจรปิดรอบด้าน ใครหลุดเข้าไปก็ออกไม่ได้ เมื่อมาถึงใจกลางของเมืองเขาพูดชัดเลยว่า ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในจีนมากกว่ากัมพูชา ทุกอย่างรอบตัวเป็นภาษาจีนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งป้ายร้าน อาหาร โฆษณา ไปจนถึงการจ่ายเงินที่รองรับแอปพลิเคชันของจีนทั้งหมด เขาเดินผ่านอาคารใหญ่ที่สร้างไม่เสร็จจำนวนมาก ทั้งโรงแรมหรูที่หยุดก่อสร้างกลางทาง คอมเพล็กซ์ที่มีป้ายให้เช่าเต็มไปหมด ชาวบ้านกัมพูชาจำนวนหนึ่งขายที่ดินให้คนจีนไปหมดแล้ว เพราะตอนนั้นคิดว่าจะได้ประโยชน์จากการพัฒนา แต่สุดท้ายรายได้กลับไม่ถึงมือคนท้องถิ่นเลย เมืองถูกปกครองด้วยคนต่างชาติที่พูดกันคนละภาษา และเมื่อโครงการหยุด คนท้องถิ่นก็ไม่มีงาน ไม่มีรายได้กลับคืน เขาเดินไปถึงชายทะเลซึ่งยังคงสวยมาก น้ำใสและวิวดี แต่พอหันหลังกลับ คือแนวตึกสูงร้างที่บดบังทิวทัศน์ทั้งหมด เขาพูดออกมาว่า มันน่าเสียดาย เมืองที่มีชายหาดงดงามขนาดนี้ แต่กลับไม่มีใครได้เห็นทะเลเต็มตา เพราะตึกคอนกรีตบังหมด เขาบอกว่าหากจัดการผังเมืองดีๆ เมืองนี้คงกลายเป็นพัทยาแห่งกัมพูชาได้ไม่ยาก แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันหยุดนิ่งไปหมดแล้ว เขาเดินผ่านย่านที่รัฐบาลเตือนให้ระวัง เพราะมีคาสิโนชื่อดัง และเป็นจุดที่เคยมีข่าวคนต่างชาติถูกหลอกให้ทำงานแล้วหายไป เขาไม่ได้เข้าไปใกล้ แค่ถ่ายรอบนอก เขายอมรับว่า ที่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลย บรรยากาศก็แปลกมาก เหมือนเมืองที่ถูกควบคุมโดยใครบางคนอยู่ ไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็ได้รับข้อความภาษาจีนแปลกๆ ถูกส่งเข้ามาในมือถือของเขาหลายข้อความติดกัน ทั้งที่ไม่ได้ให้เบอร์กับใครเลย เขาสันนิษฐานว่าอาจมาจากที่พักที่เพิ่งเช็คอิน ทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย และตัดสินใจออกจากย่านนั้นทันที เขาบอกต่อว่า ปัญหาของที่นี่มันไม่ใช่แค่การลงทุนของต่างชาติ แต่มันยังรวมไปถึงการพัฒนาที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อคนในประเทศเลย ผมอยู่ที่นี่หนึ่งวันเต็ม มันไม่ถึงกับอันตรายขนาดเดินไม่ได้ แต่เมืองมันดูเหมือนเมืองผี เพราะมันเงียบ โล่ง และเย็นชืด เหมือนไม่มีชีวิต เขาเปรียบสีหานุวิลกับภาพสะท้อนของการพัฒนาแบบไม่ยั่งยืน ที่พึ่งพาทุนต่างชาติจนเกินไป แต่สุดท้ายเศรษฐกิจท้องถิ่นกลับพังพินาศ และเมื่อคนที่ได้ผลประโยชน์หายไป คนที่เหลืออยู่ก็ต้องอยู่กับซากของความฝันที่ยังไม่เสร็จ สุดท้ายเขาก็พูดทิ้งท้ายคลิปนี้อย่างเรียบง่ายว่าที่นี่เปลี่ยนไปมาก แต่ก็ยังมีคนที่พยายามใช้ชีวิตแบบปกติอยู่ เราควรจำไว้ว่าถ้าการพัฒนามันไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อคนในท้องถิ่นแล้วนั้น เมืองก็จะกลายเป็นเพียงตึกคอนกรีตที่ไม่มีหัวใจ เหมือนสีหานุวิลในวันนี้นั่นเอง